ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็เลือดพ่อมันแรง กด subscribe แล้วไปฟังกัน คนนี้คือเซียกวงจันทร์รองประธานบริษัท baidu นะเขาเนี่ยมีลูกสาวอายุ สิบสาม ปี ลูกสาวเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของจางวอนยอน นักร้องหญิง แล้วไปเกิดดันไปทะเลาะกับชาวเน็ตในเว่ยป๋อเพราะไม่พอใจที่มาว่าจางวอนยอนของฉัน ลูกสาวก็เลยไปขุดข้อมูลส่วนตัวทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคู่กรณีที่กำลังเถียงกันเนี่ยแล้วเอามาโพสต์บนโซเชียลเพื่อลากรถทัวร์เนี่ยไปลงจอดถึงหน้าบ้าน มีคนเห็นข้อมูลส่วนตัวของคู่กรณีเธอเนี่ยเป็นร้อยๆคนทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถกเถียงถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวทำไมแค่เถียงกันแค่นี้ถึงขนาดต้องขุดคุยข้อมูลส่วนตัวมากันเลยเหรอ แล้วคู่กรณีเนี่ยก็ตั้งท้องอยู่ด้วยโดนขนาดนี้จิตใจน้องคนนี้ทำด้วยอะไร ปรากฏว่านางเถียงกลับกูไม่กลัวที่จะโดนดำเนินคดีหรอกเพราะกูอยู่แคนาดา และกูเป็นลูกสาวของรองประธานบริษัท baidu นะเว้ยทำเอารถทัวร์ครับอื้อหือหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับไปลงถึงพ่อนางด้วยครับจนพ่อเนี่ยต้องออกมาแถลงขอโทษสังคมในเวลาต่อมาว่าเป็นความผิดของผมเองครับที่ไม่ได้สั่งสอนลูกสาวให้รู้สึกถึงความสำคัญของข้อมูลส่วนตัวของแต่ละคนและขอโทษผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำลูกสาวด้วยวีรกรรมรุ่นลูกเนี่ยนะครับโดนแค่หญิงท้องคนเดียวส่วนรุ่นพ่อเนี่ยโหดกว่าลูกเยอะโดนทั้งโลก baidu พี ซี Faster ตำนาน uninstall ไม่ได้เกาะยิ่งกว่าพยาธิในเส้นเลือดยังไง เอฟ ซี TumPiyaphon ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับรักผมแบบพอดีพอดีจะได้ไม่มีใครเดือดร้อน